ลูกค้าทักมาถามข้อมูลเกี่ยวกับการทำประกันสุขภาพ ไขก็ให้ข้อมูลไป พอถึงเวลาที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อ ลูกค้าถามว่าคุณแขอยู่จังหวัดไหนครับ ไขก็ตอบว่าแขอยู่ลำปาง พอเท่านี้แหละค่ะ ลูกค้าตอบว่า ผมอยากได้ตัวแทนดูแลใกล้บ้าน แล้วลูกค้าคนนี้ก็หายไปสักพักหนึ่ง อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ทักกลับมา ถามเรื่องข้อมูลการเคลม แฟกซ์เคลมได้ไหม ทำไมต้องสำรองจ่าย แล้วไขก็แอบถามลูกค้าว่า แล้วตัวแทนที่ใกล้บ้านของคุณลูกค้าไปไหนล่ะคะ เขาไม่อยู่ดูแลคุณลูกค้าหรอ ลูกค้าตอบว่า ตัวแทนคนนั้นออกจากอาชีพไปแล้วครับ ฝากถึงคุณลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพนะคะ อย่าตัดสินตัวแทนที่อยู่ไกลว่าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ บางทีตัวแทนที่อยู่ไกลอาจจะดูแลคุณได้ดีกว่าตัวแทนที่อยู่ใกล้ก็ได้ค่ะ ปัจจุบันการทำงานมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ เพราะเรามีระบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็สามารถดูแลลูกค้าได้ และที่สำคัญ แขอยู่ในอาชีพนี้มากว่า 10 ปี ดังนั้นแขไม่หายจากอาชีพนี้ไปแน่นอนค่ะ ให้โอกาสตัวแทนที่อยู่ไกลด้วยนะคะ อยากให้ลูกค้าเลือกตัวแทนจากความเป็นมืออาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน ติดต่อสะดวกรวดเร็ว และที่สำคัญคือไม่ทิ้งลูกค้าไปไหน เพราะประกันสุขภาพต้องถือไปยาวๆค่ะ และเราก็ต้องมีตัวแทนดูแลไปยาวๆด้วยนะคะ